สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วแต่วันนี้มดอยู่นอกสถานที่ไม่ต้องตกใจนะฮะผมไม่ได้มาทำกิจการ รับตัดเสื้อผ้านะฮะหรือว่าเป็นโกดังเสื้อผ้าที่ใหญ่มากใหญ่ไหมใหญ่มากท่านผู้ชมดูสิ นี่เพิ่งจะรู้จริงๆนะว่าจังหวัดชุมพรมี ร้านรับตัดเย็บเสื้อผ้าขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงตรงนี้ มาดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย มดมาทำอะไรนี่ขาวขาวใสๆนวลๆ สองหมื่นห้าพัน กิโลท่านผู้ชม Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ สองหมื่นห้าพัน กิโลเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถศูนย์ Benz Thailand สองประตู สองหมื่นห้าพัน โล สวยใส เป็นไง ใครที่ดูหารุ่นนี้อยู่นะฮะใครที่มองหาอยู่แนะนำเลย ไม่พลาดแน่นอนจะไม่ทำให้คุณผิดหวังและเสียใจมากเพราะไมล์วิ่งน้อยมาก มาดู ภายในว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ เจ้าของนี่โอ้โห ซื้อมาใช้บ้างหรือเปล่าเนี่ย ใหม่มากท่านผู้ชมดูสิ ใช่ไหม มัน เหมือนป้ายแดงเลยอ่ะ อ่ะ ผมเชื่อเลยนะ มดเชื่อเลยว่าตอนนี้หลายๆท่านที่ดูอยู่อ่ะ งงใช่ไหมว่าอ้าว ซื้อมา ขายแล้ววิ่ง สองหมื่น โลขายทำไม ชนหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมเชิญเจ้าของร้านออกมาว่า เพราะอะไรนะครับว่าทำไมแป๊บเดียว พี่เอ็มสวัสดีครับเชิญครับขออนุญาตพี่ขออนุญาตติดไมค์ให้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่าพี่เชิญครับท่านผู้ชมครับอันนี้พี่เอ็มนะฮะพี่เอ็มนะฮะพี่เอ็มแนะนำตัวหน่อยพี่
สวัสดีครับ ชื่อกฤษดาพรหมบลครับผม นะฮะจากห้องผ้าน้องตู่เสื้อผ้าแฟชั่นครับ
อ่าผมเชื่อว่า เอฟ ซี ใครหลายๆคนที่จังหวัดชุมพรและ ทั่วประเทศไทยเนี่ยต้องรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดี
ครับผม น่าจะคลับคล้ายคลับคลาน้องเอมครับผม
อ่าใช่ต้องคำใครคำคาหรือว่าเอ่อถ้าอยากดูว่าเสื้อผ้าแบบไหนประเภทไหนก็
ครับผม ตามได้ที่เพจห้องผ้าน้องตู่เสื้อผ้าแฟชั่นครับพี่มดครับ
เพจเสื้อผ้าน้องตู่เดี๋ยวขึ้น insert ไว้ให้ด้านล่างนะฮะแล้วก็ขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะครับว่าจริงๆแล้วรับทำอะไรบ้างพี่
ได้เลยครับ ตอนนี้คือผมมารับสร้าง แบรนด์เลยแล้วก็รับสร้างอะไรเหมือนรับผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นครับผมนะครบวงจรเลยทั้งสาวไซส์เล็กไซส์อวบนะครับผมนะเป็นงานแฟชั่นครับผม
ครับครบเลย
ก็คือเราครบวงจรครับก็คือตั้งแต่เริ่มขึ้น pattern ตัดเย็บแพ็คครับผม
เจ็บครับ อ่าครบหมดเลย
ครับผม
นั่นหมายความว่าถ้ามดอ่ะ ไปรับเสื้อผ้าที่ประตูน้ำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้ววันดีคืนดีมดมดเบื่อแล้วมดอยากจะคิดเองร่วมกันออกแบบอย่างเงี้ยได้ไหมได้
อ๋อ ได้ได้ได้ครับก็คือส่งแบบให้เราได้เดี๋ยวเราจะให้ทีมช่างประเมินแล้วก็ขึ้นแบบให้ครับ
อ่า อย่างนั้นเลยใช่ไหมส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายก็คุยกันตามเนื้อผ้าความยากง่าย
ใช่ครับผม ก็ตามเนื้อผ้าเราเลือกว่าผ้าเกรดไหน
ครับ
ต้องการงานตัดเย็บแบบไหนเกรดไหนครับผม
ครับ อ่าโอเค
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูตามเพจต่อนะว่ายังไงบ้างแล้วเดี๋ยวมดพาไปเที่ยวข้างในเดี๋ยวขออนุญาตวกกลับมาเรื่องรถก่อนพี่
ได้ครับ ได้ครับผม
คือตอนนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ดูอยู่ประมาณ สองสาม นาทีละ
ครับผม
เขาก็เออรถมันยังใหม่เพิ่งซื้อมาแล้วทำไมขายครับพี่
ครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่ายังชอบครับพี่มด
ครับ
คือโชคดีที่แฟนของผมเนี่ยตอนนี้มีน้องครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมดีใจขนลุกเลยเออมีน้องดีมากดีมากครับ
<laughs> ครับผมคือมีน้องแล้วก็อยากจะอัปเกรดขึ้น
อือฮึ
เพื่อรองรับน้องหรือต่อไปอาจจะมีคาร์ซีทอะไรเงี้ยพี่มดครับก็เลยอยากจะปรับเป็นสี่ประตูแล้วก็ปรับเป็นไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นครับคือตัวนี้มันเป็นคูเป้แล้วก็มันเป็นตัวสองประตูอะไรเงี้ย
อ่า ครับครับ ครับ
คิดว่าถ้าเกิดวางคาร์ซีทอะไรอาจจะไม่สะดวกครับพี่
อ่าเพราะว่ามันมันมันสองประตูนะท่านผู้ชมเวลาที่จะไม่ว่าจะเปิดขึ้นลงหรือยกคาร์ซีทออกเนี่ยมันจะลำบากมาก
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เสียงตอบรับจากท่านลูกค้าของมดทุกท่านนะพี่เหตุผลที่ขายสองประตูอ่ะคือมีน้องมีครอบครัวลูกขึ้นลงลำบากเออประมาณนี้แล้วก็ได้ขยับเป็นสี่ประตูแทน
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เชื่อเลยคำตอบเดียวกันเลยแสดงว่ารถคนที่จะใช้ท่านผู้ชมบอกเลยนะคือจริงๆอ่ะขายมันขายได้หมดแหละ
<laughs> ครับ
แต่ถ้าจะซื้อรถจริงๆอ่ะรถสองประตูควรเป็นรถคันที่สองและสาม
ใช่ครับ
ถูกไหมพี่เอาไว้ขับเล่นๆแต่พี่เอ็มก็น่ารักนะฮะท่านผู้ชมเห็นโฟล์คคาราเวลคันด้านหลังไหมฮะคันนี้ของของมดนะ
ใช่ครับ ใช่ของพี่มดครับผม <laughs>
เอ อ ผมกับเขาเนี่ยพบรักกันครั้งแรกเนี่ยโฟล์คคาราเวล
ครับ <chuckles>
โทรไปถามโน่นถามแบบเออดีไหมเป็นไงบ้างรายงานตามตรงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่
ครับ ยังใช้งานอยู่พี่มดปีกว่าละ
ไม่งอแง
ไม่งอแงไม่งอแงครับยังใช้อยู่ครับผม
เออเป็นไงเป็นไงนี่อีกหนึ่งเสียงตอบรับ
<chuckles> ครับผม
พี่เอ็มมดขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวมดคงคงเอาเจ้าคันนี้กลับเลยแล้วกันเพราะว่าราคาเนี่ยเมื่อกี้มดเอารถไปลอง
ครับผมผมครับ ได้ครับ ครับ
มดก็พูดในกล้องบอกว่ามาดูแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ต่อราคาอะไรลูกค้าหน้างานนะ
ครับผม
เหมือนบางท่านให้ราคาแขวนทิ้งไว้เช่นให้เอ่อให้สามล้านพอมาหน้างานก็สองล้านแปด
ครับ
สองล้านเก้าต่อหน้างานเอามดมามดไม่ได้ต่อนะครับ
ครับ
ผมมีให้เพิ่มด้วยต่างหาก
ใช่ครับผม
คือคุยคุยกันแล้วก็เออให้เพิ่มกันไปอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่เอ็มก็อาจจะไปอุดหนุนมดอีก
ครับผม ไว้รอบหน้าอีกนะฮะ
ใช่
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวคันนี้จบการรับรถเพียงเท่านี้เดี๋ยวขอตัวไปทำเอกสารก่อนแต่ก่อนไปทำเอกสารพาไปเที่ยวข้างในหน่อยอยากรู้
ได้ได้ได้พี่มด
เริ่มจากอะไรก่อนนะ
อัน คือเราเริ่มตั้งแต่ขายปลีกครับพี่มดครับ
ขายปลีก
ขายปลีกก่อนแล้วก็รับซื้อประตูน้ำมาแล้วเราก็ขยับขยายมาเรื่อยแต่เราเริ่มเนี่ยเราขายผ่านทางออนไลน์ครับพี่มด
ถ้ามดจำไม่ผิดเนี่ยเริ่มต้นคือรับมาจากประตูน้ำถูกไหมพี่เริ่มจากเล็กๆก่อน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมประตูน้ำตั้งแต่สมัยยังเรียนเลยพี่
ใช่ไหมกิจการ เอ่อตั้งแต่เล็กๆก่อนแล้วก็
ครับผม
เปลี่ยนจากการไปรับซื้อเข้ามากลายเป็นเริ่ม
ครับ เราก็เริ่มสั่งเขาผลิตก็คือผ่านคนกลางเราสั่งเขาผลิตทีนึง
อ่า สั่งเขาผลิตก่อนอ่าฮะ
ใช่จากนั้นเราเริ่มสั่งผลิตเองก็คือผ่านไม่ผ่านคนกลาง
ครับ
ครับผมจากนั้นเราเริ่มมี contact มากขึ้นมีโรงงานเริ่มสั่งเริ่มรู้จักเสื้อผ้ามากขึ้น
เดี๋ยว ผ่านคนกลาง
ครับผมต้องผ่านคนกลางก่อน
ผ่านคนกลางคือเราโดนบวกและหนึ่งต่อ
อ่าโดนบอกแล้วหนึ่งต่อ
จะห้าบาทสิบบาทแล้วแต่
ใช่ครับผม
ครับ แล้วทีนี้เราตัดคนกลางทิ้งไป
ใช่แล้วก็เข้าสู่ก็คือตรงกับโรงงานเย็บผ้าเลย
ไปเจอโรงงานเอง
ใช่ครับผมเราก็จะตัดไปช่วงนึง
อ่า ครับ
ถึงต่อมาลำดับก็คือหลังๆเราเปิดโรงงานเองครับผม
แล้วโรงงานเนี่ยใช้โรงงานที่เมืองไทยหรือว่าใช้ที่ต่างประเทศครับ
ตัดเย็บเอง คือถ้าเกิดว่าที่โรงงานไทยเนี่ยเราก็จะใช้เรามีทั้งโรงงานไทยโรงงานจีนครับพี่มด
ครับ
โรงงานจีนเนี่ยเราก็จะมี contact
ครับ
คือเราสั่งให้โรงงานผลิตโดยตรง
ครับ
โดยไม่ผ่านเอเย่นต์อย่างเงี้ยครับผม
ครับ
คือเราก็สั่ง contact กับโรงงานโดยตรง
ครับ
อ่าก็คือโรงงานจีนแต่ถ้าเป็นโรงงานไทยเราจะมีในส่วนของเราเองแล้วก็เรามีของทีมช่างอยู่ใน
อ่า
contact ของเราด้วยครับผม
ประ
ที่เรา co กันอยู่
ประเทศไทยเนี่ยครับโรงงานที่รับตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ไหนมีเยอะที่สุดครับ
ค่อนข้างเยอะในหลาย ๆหลาย
ทุกจังหวัด
ๆ จังหวัดครับพี่มีอยู่หลาย
อ๋อ
ๆ โซนอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าคือการตัดเย็บผ้าเนี่ยเราค่อนข้างต้องระมัดระวังเรื่องแบบความรับผิดชอบครับพี่มดคือบางทีเราสั่งงานไปแล้วบางทีมันไม่ได้ที่เราต้องการ
ครับ ครับ
บางทีสั่งไปแล้วหายก็มีครับ
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะกังวลเรื่องความมั่นใจ
ความอ่าฮะ
คือส่งงานไปแล้วจะได้ของหรือเปล่าสั่งไปแล้วได้จริงไหมตรงปกหรือเปล่าอันนี้เป็นโซนสต็อกสินค้าพี่มดนี่ของที่เพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวก็จะทำการ
มดเห็น
คิว ซี ก่อนนะ อันนี้คือคิว
อันนี้
ซี ก่อน
อ่าฮะ อันนี้
เราจะ คิว ซี ก่อนนะฮะแล้วคือของมันจะมาเป็นกระสอบอย่างเงี้ย
ครับ
ส่งมาเป็นกระสอบที่เพิ่งถึงประมาณสักตีห้าได้แล้วเราก็ คิว ซี ก่อนตรวจตำหนิตรวจเส้นด้ายตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มด
อันนี้คืออันนี้คือผ้าที่เราตัดเองหรือว่าเราสั่ง
ตัดเย็บเองครับผม
ตัดเย็บเองแล้ว
ครับผมตัดเย็บเองครับ
แล้วก็เอามาใส่นี่เตรียมแพ็คให้ลูกค้าเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะ คิว ซี ก่อนติดห้อยป้ายครับพ่อพี่พี่มด
อ่า
ห้อยป้ายพวกป้ายแท็กป้ายห้อยครับผม
ครับ
จากนั้น คิว ซี ติดป้ายเสร็จแล้วก็พับนะครับผมแล้วก็แพ็คแล้วก็มัดขึ้น shelf ครับผม
อ๋อ
ครับประมาณนี้อันนี้ส่วนนี้ก็คือของมันจะมาเป็นกระสอบกระสอบครับผม
ครับครับ
ใช่อันนี้ส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการ
ตัดเย็บเอง
ตัดเย็บครับผมตัดเย็บแล้วขึ้นแบบ
อ๋อ
pattern ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายได้ไหมครับ
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
น้องเล
อ่าอันนั้นพี่ป้าแดงป้าแดงป้าแดงก็จะ
ป้าแดงสวัสดีครับ
ป้าแดงก็จะขึ้น pattern
ป้าแดงสวัสดีครับ
นี่เลย
<laughs>
หลายๆแบบก็ผ่านมือป้าแดงที่ลูกค้าสั่งทำมาป้าแดงก็จะเป็นคนวาดแบบส่งมาให้ลูกค้าบอกอยากได้เสื้อยืดแบบนี้ป้าแดงก็จะทำการจินตนาการภาพในหัวแล้วต้องวาดแบบไหนสเก็ตภาพออกแบบไหนนะครับผมนะพอวาดเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งมาให้คนตัด
อ่า ครับ ครับ
ตัดผ้าออกมาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์เลยพี่มดแล้วก็มาต่อกันครับพี่
เอ่อคนหนึ่งก็แขน คนหนึ่งตัวแล้วก็คนที่ประกอบก็ประกอบไป
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับพี่
อ่า
ประมาณนั้น
พอจะมีความรู้อยู่บ้างครับ
อี <laughs> ใช่เลย
เมื่อก่อนแม่เป็นช่างเย็บผ้าแม่ส่งเราเรียนก็
อืม ครับ
ด้วยเสื้อผ้าทั้งหมดเลย
นะ
คุณแม่มาด้วยอยู่ข้างหลัง แอบดูอยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้แอบดูอยู่นะฮะแอบมาคุยกับป้าแดงอยู่เมื่อกี้เลยครับ
ตามมือ ได้ขอโทษพี่ครับต้องถอดรองเท้าไหมครับ
ครับครับ ไม่ต้องครับพี่มดเข้าได้เลยครับพี่ อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอถ่ายชมหน่อยนะครับ
<laughs> ได้เลยครับผม
โหแอด
หน้างานจริงหน้างานจริงครับ
แอดมินใหญ่มาก
<laughs> หมายถึงตัวใหญ่
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ เออหลังบ้านใหญ่มากเออใหญ่มาก
อ๋อพื้นที่ใหญ่
ฉากอยู่นี่เองเคยเห็นแต่ในเพจ
<laughs> ครับผมพี่มดอันนี้ก็คือตัวในส่วนของ stream ครับพี่ ก็คือทั้งทำคอนเทนต์เอ่ยทั้งถ่ายไลฟ์สดนะครับผม rerun stream ไลฟ์สดอะไรเงี้ยผมก็จะอยู่ตรงโซนนี้หมดเลย
ครับ ท่านผู้ชมเห็นเห็นเห็นหลังบ้านเลยไหมฮะว่า <laughs> ว่าแอดมินกองถ่ายไลฟ์เป็นยังไงบ้างทุกอย่างล้นคุณภาพหมดเลย แล้วไปดูในเพจว่าเพจเวลาที่เขาทำงานเนี่ย คุณภาพขนาดไหนนะครับอันนี้หลังบ้านที่
ครับ
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันรู้จักมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสเยี่ยมชม
ครับพี่
จริงจังมากท่านผู้ชมเออ
ยินดีมาก
ชอบฮะชอบชอบชอบมาก โอเคขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเฮงๆครับ
นี่ก็เป็น ครับ <laughs>
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แอบชอบฮาร์เลย์ด้วยครับ
ชอบครับพี่บอสเหมือนกันครับพี่ซื้อมาจอดเหมือนกันครับพี่ จอดเหมือนกันล่าสุดสตาร์ทไม่ติด
บางอย่างพี่เราไม่ต้องขับทุกวันแค่เราตื่นเช้ามาแล้วเราเห็นนะพี่
ครับ ครับ
มันก็คือความสุขที่เรา
คันนี้ก็เหมือนกันพี่มด
เออใช่ไหมอารมณ์นั้นไหมสุขสุขที่รู้ว่าสุขที่ได้เสพได้มองได้เห็นนะพี่
<laughs> ใช่เหมือนกัน ครับ เดินมาจะเข้าไปไลฟ์สดใช่ไหมพี่ เดินผ่านก็ ดูมีกำลังใจเนาะ เข้าไปทำงานต่อหาเงินครับ
เข้าใจถ้าอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจไม่ไม่พูดต่อเยอะเลยถ้าแบบมันคือกำลังใจแบบ
ใช่ จอดมา
ถึงเวลายายผมคนนึงบอกว่า
ครับ
อยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อไม่ลำบากคนอื่นเขาเนาะ
ครับ ครับผม
ไปเดี๋ยวเรา ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับโอเคแล้วเดี๋ยว
ครับผม
พบกันใหม่เดี๋ยวโอกาสหน้ารอคันที่สามนะพี่
ได้ โอกาสหน้า มีเล็งๆไว้อยู่ครับพี่มด
<laughs> ได้ครับได้ครับครับครับโอเคงั้นขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทำสัญญาซื้อขายก่อน
เล็งๆไว้อยู่ครับ ครับ
นะครับแล้วพบกันใหม่ที่กรุงเทพเลยกันสวัสดีนะคร
สวัสดีครั
บสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอ็มขอบคุณมาก
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวทำสัญญาแป๊บนึง
ได้ครับผม
อ่า
วันนี้มาทำอะไรคะแม่
มาทำอะไร
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs>
วันนี้มาทำอะไรคะแม่
มาซื้อรถจ้า
สวยไหม
สวยมาก
เอ้ย ท่านผู้ชม ชวนแม่มาทำมาหากินด้วยแล้วครับเป็นไง
อืม
แม่ว่างแม่ก็เอาแม่มาด้วยวันนี้แม่เอากล้องเลย
อืม <laughs> มาช่วยซื้อช่วยใช้พร้อม
ซื้อให้เอาไหม
เอาต้องไปเรียน
แต่ขับไม่เป็น โอเคโอเคไปเอาแม่แม่แม่ขายแทนแล้วกันวันนี้อ่ะแม่แม่อยากขายอะไรแม่ขายเลย
เอาไป
เขินเขินอยู่เขินอยู่